สวัสดีครับฟูจิครับ ปีใหม่เงินเดือนของคุณหรือโบนัสของคุณสมหวังอยู่หรือเปล่า บางคนน้อยใจทำไมหัวหน้าไม่รักฉัน ฉันทำเต็มที่แล้วทำไมหัวหน้าไม่ขึ้นเงินเงิน แล้วคนอื่นเขาทำไม่เต็มที่ แต่ทำไมคนอื่นเขาได้เยอะกว่าฉัน เคยคิดแบบนี้ไหมครับ เคยน้อยใจไหมครับ จะบอกให้ก็ได้ครับ นั่นคือมุมมองของคุณ เราคิดว่าเราทำดีแล้ว มีเรื่องเล่าที่ผมเรียนมาเด็กญี่ปุ่นเนี่ยจะถูกบังคับให้เข้าชมรมตั้งแต่มต้นมปลายประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เด็กทุกคนจะอยู่ในชมรมหลังเลิกเรียนสามโมงครึ่งเด็กที่ไม่ชอบเล่นกีฬาก็มาเล่นกีตาร์เขียนพู่กันมีชมรมให้เล่นจนถึงตอนเย็นทุกคน เมื่อเวลาผ่านไปประมาณเดือนสองเดือนก็จะมีการแข่งขันระหว่างโรงเรียนระหว่างจังหวัดครับและคราวนี้เวลาเราชนะครับเราชนะ หนึ่งศูนย์ เราก็จะดีใจ หนึ่งศูนย์ แต่คุณครูบอกว่าเฮ้ย หนึ่งศูนย์ เองเหรอ หนึ่งศูนย์ ไม่ได้เยอะนะ หนึ่งศูนย์ แสดงว่าคุณฟลุกนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะต้องชนะคุณครูบอกเด็กว่าคุณจะต้องชนะอย่างขาดลอยครับก็คือ สองศูนย์ หรือ สามศูนย์ ไปเลยไม่ใช่ว่า หนึ่งศูนย์ นั่นคือฟลุกครับมันทำให้พวกเรารู้ว่าเออจริงเนาะเราไม่ได้ชนะคู่ต่อสู้อย่างขาดลอยครับเพราะฉะนั้นโบนัสก็เหมือนกันเราคิดไปเองว่าเราชนะเพื่อนเราชนะคู่แข่งแต่ถ้าเราต้องการได้โบนัสได้มากกว่านั้นคุณจะต้องชนะให้ขาดลอยเพราะถ้าคุณฝึกฝนเยอะๆคุณชนะขาดลอยไม่พอในอนาคตเวลาบริษัทเจ๊งคุณสามารถออกมาเพราะคุณฝึกฝนตัวคุณเองคุณจะมีความแข็งแกร่งทางด้านฝีมือคุณจะมีความแข็งแกร่งทางด้านสร้างรายได้คุณต้องถามตัวคุณเองว่าถ้าบริษัทนี้เจ๊งขึ้นมาจะมีคนดึงตัวคุณไปให้รายได้มากกว่าสองเท่าเป็นไปได้หรือเปล่าครับถ้าคุณตอบว่าใช่นั่นหมายถึงว่าคุณมี skill ความสามารถเจ๋งจริงๆคุณไม่ต้องง้อบริษัทแล้วครับผมเป็นคนอย่างนั้นครับและผมก็ถามคำถามปลดล็อกของคุณอีกข้อหนึ่งก็คือว่าถ้าปัจจุบันนี้คุณลาออกจากบริษัทหรือถูกไล่ออกคุณจะมีชีวิตอยู่ต่อได้กี่ปีครับโดยไม่ต้องทำงานผมพูดเลยครับต่ำๆห้าปีครับถ้าคุณมีไม่ถึงแสดงว่าลำบากนะครับเพราะอะไรครับสมมุติคุณป่วยกระทันหันในตอนนี้คุณมีเงินไม่ครบห้าปีคุณมีเงินรักษาตัวคุณเองหรือเปล่าครับหรือเดินเดินอยู่ถูกรถชนอย่างเงี้ยแล้วเขาหนีเราไปเลยอ่ะเรามีเงินรักษาตัวเราเองหรือเปล่าครับแขนท่านช้ำจะต้องผ่าตัดเพื่อที่จะไม่ให้แขนเราหายไปทำได้หรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นเราอย่าคิดว่าเฮ้ยตอนนี้เราโอเคแล้วนะเราโอเคแล้วนะคนสำเร็จจะมีความคิดแบบมดไม่ใช่จิ้งหรีดมดก็คือฉันเก็บหอมรอมริบไว้ก่อนในยามคับขันในยามลำบากแต่จิ้งหรีดเป็นไงฉันสุกไว้ก่อนสุกไว้ก่อนสุกไว้ก่อนถึงเวลาคับขันมันมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าเราเรียนรู้เรื่องความสำเร็จแล้วเนี่ยถ้าคุณมี skill เรื่องความสำเร็จคุณจะอยู่ต่อได้หลายปีครับเพราะถ้าคุณมีความรู้ก็คือมีภูเขาทองที่คนยังไม่ไปขุดเนี่ยคุณจะเก็บภูเขาทองเก็บทองได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลายปีครับแต่แน่นอนเมื่อคนมาแย่งภูเขาทองของคุณแล้วคุณก็สามารถมีความรู้เรียนรู้ต่อไปเพื่อที่จะไปหาภูเขาทองลูกใหม่ที่คนยังไม่ไปขุดครับมันจะดีขนาดไหนครับเพราะฉะนั้นครับคุณจะต้องเรียนรู้เสมอผมไปเจอเพื่อนผมอีกคนหนึ่งที่เขาทำสัมมนาสัมมนากับผู้บริหารเขาเก็บเงินค่าเรียนรู้จากผู้บริหารคนละหนึ่งล้านบาท คนที่รวยอยู่แล้วเขายังเรียนต่อเนื่อง แล้วอย่างพวกเราเป็นคนธรรมดา เราก็ต้องเรียนต่อเนื่องครับ และประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดีอย่างหนึ่ง คนชอบเสพเรื่องตลก คนชอบเสพเรื่องละคร แต่คนเรียนรู้เรื่องการเงินมันน้อย เพราะฉะนั้นคนที่เรียนรู้เรื่องการเงิน คือคนที่ได้โอกาสสร้างเงินคู่แข่งจะน้อยครับ คุณจะต้องเรียนรู้ต่อไปเพื่อจะหากุญแจที่จะปลดล็อกตัวคุณเอง ไม่แน่นะครับคลิปที่ผมพูดต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจสำคัญดอกสำคัญ เพราะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน จะปลดล็อกชีวิตของคุณให้สู่ความสำเร็จได้ ดังนั้นแนะนำให้คุณดูคลิปของผมอย่าพลาดเลยนะครับ ไม่แน่นะครับ คลิปหน้าอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตของคุณก็ได้ครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า แอท ฟูจิฟูจิซากิ ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ